ครับผมสวัสดีครับบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขครับวันนี้พามาชมเห็ดปลวกจิกหรือเห็ดปลวกข้าวดอ หรือเห็ดปลวกน้ำฝนนะครับ ที่บ้านสวนลุงหนวดปะอาว วันนี้เกิดเต็มพื้นที่ครับ ดอกยังเล็กๆอยู่ก็มีนี่เหยียบไปแล้ว เกิดเต็มพื้นที่จริงๆครับเนี่ย ดอกเล็กดอกน้อยครับเยอะไปหมดเลยฮะ เราแค่เปิดใบไม้ขึ้นเราก็เห็นละครับเนี่ย นี่ครับ วันนี้ชมกันยาวๆ พาชมยาวเลยนะครับเนี่ย ด้านนู้นอีก ครับ นะ เดี๋ยวพาชมกันครับ วันนี้ก็น่าจะชม กันแบบเต็มอิ่มกันไปเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวผมข้ามรั้วกลับเข้าไปในสวนก่อน เห็นไหมครับ โอ้ยดอกเล็กๆยังหัวดำอยู่เลยเนี่ย นะครับ เยอะมาก หลายท่านที่ติดตามคลิปของบ้านทุ่งเกษตรฟาร์มสุขมานะครับจะเห็นว่า บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เราใช้แมคโครแมคโครขุดฝัง อาหารปลวกไว้นะครับ นี่นะครับด้านนี้แต่บริเวณอุโมงค์กอไผ่นี่นะครับ บริเวณที่เราสร้างแหล่งอาหารไว้ให้เขาเนี่ยตอนนี้ยังไม่เกิดนะครับแต่ รอบๆข้างครับ นี่ครับ เหนื่อยครับวันนี้ <laughs> เพราะว่าผมต้องเดินสำรวจก่อน นี่ครับยังเล็กๆอยู่เลย ท่านที่เคยถามมาว่า บอกแต่วิธีทำเชื้อไม่เคยพาเก็บเห็ดเลย นะครับเลื่อนเลื่อนชมในคลิปนะครับผม ผมมีคลิป พาชมเห็ดพาเก็บเห็ดหลายคลิปอยู่ นี่เกิดวันนี้นะครับ โอ้นี่อีกกลุ่มหนึ่ง อาจจะเป็นวูบวาบวูบวาบหน่อยนะครับวันนี้ คนถ่ายคลิปเองก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ <laughs> เพิ่งเสร็จจากงานนะครับ ลุงหนวดท่านโทรไปบอกว่าเห็ดปวกจิกเกิดเยอะเลย มารีวิวกันลุงแสงบอกเลยมาครับ นี่นะฮะ พรุ่งนี้น่าจะเยอะกว่านี้ครับ นะ เราจะเกิดตาม ไหลทางไปเรื่อยๆ นี่ครับนี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง นี่นะฮะถ้าเราจำท่านจำได้นี่คือบริเวณที่เราขุดฝัง เศษไม้ที่สร้างบ้าน ขอดวูดลุงหนวดนะครับ นี่ครับเขามาเกิดอยู่ด้านข้างนี่ครับ เริ่มแล้วครับ สวยงาม ตามท้องเรื่อง พาชมกันยาวๆครับ ก็จะถ่ายเป็นคลิปก่อนแล้วครับแล้วก็ ถึงจะเดี๋ยวจะไลฟ์สดใน Facebook นะครับเนี่ย ดอกเล็กๆครับขึ้นเต็มเลย มา จะบ่ายแล้วครับเนี่ย แสงอาจจะเยอะไปนิดนึงนะครับ นี่ฮะดอกยังเล็กๆนี่เลยนะครับ ความสุขของคนรักเห็ดแล้วครับเนี่ย นี่นะครับบริเวณ ก็จะพาชมไปนะครับ นี่ก็อีกกลุ่มหนึ่ง นี่ครับ ปีนี้แรงครับแรงมากอุบล ฝนฟ้าไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ ฝนตกต่อเนื่องมา ก็เริ่มได้เห็นดอกเห็ด ก็แววมาฝั่งนู้นก็มีเห็ดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยตามไปชมกัน พามาชมอีกจุดหนึ่ง จุดนี้เกิดอยู่บริเวณ ข้างลงรถลุงหนวดเลยข้างประตูรถลุงเลย นี่นะครับ สวยงามครับ นี่ยังเล็กๆอยู่เลย แต่ใครจะแซวผมมานะครับว่าทำไมเห็นเห็ดไม่รีบเก็บไม่รีบครับ ถ่ายรูปก่อนถ่ายคลิปก่อน นี่ แค่เดินเก็บภาพเห็ดนี่ก็เหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย เดินจากท้ายสวนด้านนู้นมาถึงนี่เนี่ย พามาชมเห็ดกันจริงๆครับวันนี้ นี่นะครับ นี่แก่แล้ว วันที่รอคอยครับ มากันแบบจัดเต็ม ครับก็ มีอะไรสงสัยก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ แอดไลน์มาครับผม แอดไลน์ที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า หก ครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ ว่าผลงานการราดเชื้อราดเชื้อยังไงจะให้ให้ได้ผลนะครับ แต่ ไม่มีนะครับ เชื้อจากบ้านสวนลุงหนวดปะอาวไหนไม่มีนะครับ ที่บอกว่า ราดแล้วจะได้เก็บเห็ดภายในเดือนสองเดือนไม่มีครับ อย่างน้อยต้องหนึ่งปีขึ้นไปนะครับผม ครับก็วันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ